ขอบคุณความเป็นธรรมชาติในตัวฉัน ฉันเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ฉันคือคนมหัศจรรย์ ฉันเปี่ยมไปด้วยรัก ฉันเปี่ยมไปด้วยความสำนึกบุญคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ฉันคือผู้นำ ฉันยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนมีความสามารถพิเศษ มีศักยภาพในตัวเองเยอะแยะมากมาย ฉันคือวิวัฒนาการที่สุดยอด ฉันคือความศักดิ์สิทธิ์ของทุกสิ่งอย่าง ฉันนี่แหละ ฉันคือคนสำคัญ ฉันคือความรัก ฉันคือความหยั่งรู้ ฉันคือความปิติสุข ฉันเกื้อกูล ฉันอยู่ท่ามกลางความรัก เมตตา และการให้อภัย ฉันสงบเย็นมาจากข้างใน ฉันรู้ว่าฉันคือใคร ฉันเป็นคนมีเป้าหมายของชีวิต และใช้ชีวิตไปตามเป้าหมายนั้นๆอย่างทุกวันอย่างมีคุณค่า ฉันใช้ทุกวัน ทุกปัจจุบันขณะอย่างมีคุณค่าในตัวเองอย่างที่สุด ฉันสร้างประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง ฉันสร้างคุณค่าให้กับตัวของฉันเอง ฉันศรัทธาในสัจธรรมของโลก ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เรียนรู้รอบๆตัว ฉันขอบคุณเหตุการณ์ ผู้คน และทุกสถานการณ์ ขอบคุณทุกบุคคล ขอบคุณ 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 ฉันขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันรับทราบ ฉันรับรู้ ฉันขอบคุณ ฉันเป็นคนยิ่งใหญ่ ฉันยอดเยี่ยม ฉันเปี่ยมไปด้วยความรัก ฉันรักทุกผู้คน ฉันรักทุกๆสรรพชีวิต ฉันรัก ฉันรักทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันมีเงินมากมาย มั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ต้องการมาอย่างสม่ำเสมอ ในทั่วๆไป ในทุกๆวัน สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันก็จะได้รับอย่างง่าย สบาย โล่ง หนทางสะดวกที่สุด ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ฉันมีความสุข ฉันสงบใจ ฉันเบิกบาน ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง เนื่องจากฉันออกกำลังกายทุกวัน ทานอาหารที่ดี สุขภาพของฉันแข็งแรงไปถึงระดับเซลล์ทุกเซลล์ ทุกอนูเซลล์ นับล้านล้านเซลล์ในร่างกาย ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันรักความไร้ขีดจำกัดในศักยภาพของฉัน มากมาย มากมายเหลือเกิน ฉันมีศักยภาพขั้นสูงสุด ไร้ขีดจำกัด มานานแล้ว มาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ และเป็นอยู่อย่างนี้ในปัจจุบันขณะ ขอบคุณทุกความเป็นไปได้ในจักรวาลที่ฉันได้รับ ฉันรักทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้รับ ฉันรักทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวของฉัน ขอบคุณเงินมากมายก่ายกองรอบตัวเต็มไปหมด ขอบคุณความสุขสมหวัง ขอบคุณความเบิกบานในทุกๆวัน ขอบคุณสุขภาพดีในทุกอนูเซลล์ของฉัน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ